และก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ เราได้มาเริ่มเล่นใหม่นะครับถามว่าทำไมได้เริ่มเล่นใหม่นะครับ part ที่แล้วที่ลงไปนะครับเราเล่นเป็นตัวละคร ลุงวูฟกังนะครับซึ่ง ผมจะบอกว่ามันเล่นยากมากๆนะครับซึ่งผมหาอาหารไม่ทันนะครับ คือข้อเสียของตัวละครวูฟแกงก็คือเขาจะหิวเร็วนะครับซึ่งภาคเรืออาหารหายากมากนะครับ ซึ่งลุงวูฟแกงก็ได้กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะครับผม <laughs> ซึ่ง นั่นแหละนะครับก็จะมาเล่นใหม่นะ เดี๋ยวผมจะปรับให้เล่นง่ายขึ้นแบบง่ายโคตรง่ายเลยนะเผื่อเราจะเล่นได้นั่นแหละนะ <laughs> กลางคืนนี่ปรับเป็น very short ไปเลยนะให้มันสั้นลงนะครับ กลางวันก็ very long ไปเลยยาวๆ นี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นฟ้าผ่าไม่ต้องมีฝนตกไม่ต้องมีโอเค ฝนตกมีก็ได้นะ มีนิดนึงมีน้อยลงนะครับ คลื่นก็ น้อยมากๆนี่เพิ่มขึ้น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 นี่น้อยลง เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรที่เป็นอาหารหรือเป็นประโยชน์สำหรับเรานะครับที่เก็บมาคราฟได้เราจะ ตั้งค่าเพิ่มให้หมดนะครับ นะเราจะตั้งค่าเพิ่มให้หมด เพื่อเราจะได้เล่นง่ายๆนะครับ วัวอะไรก็ตามนะครับ เพิ่มให้มันเยอะ บอสเนี่ยน้อยลงนะครับ น้อยลงให้หมด ส่วนในยุงนี่ ไม่ต้องมีไปเลยนะครับ ส่วนลิงก็น้อยลงนะครับเพราะว่ามันขโมยของนะครับ จระเข้เวิร์มไม่ต้องมี อันนี้ไม่ต้องมี อันนี้น้อยลง แคมปัสนี่ไม่ต้องมี โอเคเดี๋ยวดูอีกก่อน โอเคโอเค โอเคได้ละ เฮ้ย ไม่ได้อาจจะต้องได้ลง mod อะไรเสริมนะครับอาจจะเป็น mod เปิด map ก็ได้นะครับเปิดแผนที่นะครับเพราะว่า เราจะได้เล่นง่ายๆนะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอาหารมันอยู่ตรงไหนนั่นแหละนะ ซึ่งก็ ตายไป เรียบร้อยลุงบุ๊บแกงนะครับก็มาอยู่กับวิลสันนะครับ ตัวละคร basic เลยนะครับ เดี๋ยวภาพมันไม่ชัดเดี๋ยวผมขอปรับ สักนิดสักนิด setting graphic HD โอเคเมื่อกี้น่าจะบั๊กนะครับ เดี๋ยวจะต้องลง mod เปิด map นะครับเสริม เพราะว่ามันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับเราจะได้รู้ว่าอาหารอยู่ตรงไหนนะ นั่นแหละ ตัวละครแต่ละตัวนะครับเขาจะมีข้อดีข้อเสียของเขานะครับ ซึ่งวิลสันเป็นตัวเดียวที่ ไม่มีข้อดีเฮ้ย ไม่มีข้อเสียอะไรเลยมีแต่ข้อดีข้อดีก็คือ มันเป็นตัวละคร ที่ไม่มีข้อเสียนั่นแหละข้อดีมันนะครับ เป็นตัวละคร basic นะตัวละคร basic ค่า status ทุกอย่างสมดุลหมดนะครับ อาหาร150นะครับเลือด150ค่าสมอง200นะครับนะ ตัวละครวูฟกังที่เราเล่นนะครับก็ใครที่เล่นก็จะรู้นะครับว่า ตัวเขาตีแรงมากนะครับถ้ากระเพาะเขาอิ่มนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ อาหารนะครับ เขาหิวเร็วนั่นแหละข้อเสีย เริ่มเล่นใหม่ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรหรอกเพราะว่าน่าจะทันอยู่แหละนะเพราะว่าเราเพิ่งเล่นไป part เดียวเอง เล่นใหม่นิดเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตามกันทันละ นะครับไม่ได้ยากอะไร รอบนี้ฟินมันเยอะโอ้ย นะเดี๋ยวจะ mod เปิด map เข้ามาช่วยนะครับ ถ้าอยากให้สอนลงเม้นนะครับเม้นได้เม้นเข้ามานะครับ mod เปิด map นะครับ mod ตัวละครอนิเมะนะครับมีหมดนะครับ mod นะถ้าจะให้ลงเดี๋ยวสอนลง นะครับเม้นมา หลายคนนะครับไม่ว่าเล่นใน PC หรือใน โมบายก็แล้วแต่นะครับนะเขาจะลง mod อะไรเสริมนิดๆหน่อยๆไว้นะครับ ก็เป็น mod ที่ไม่ได้โกงอะไรมากมายนะครับเป็นแค่ mod ที่เอาไว้ ช่วยชีวิตนะครับแค่นั้นเองนะครับ เป็น mod เปิด map นะครับ mod สูตรอาหาร mod อะไรต่างๆนี่นะครับเยอะแยะนะครับ เพื่อ ที่จะให้เราเล่นง่ายนะครับนะ แต่ mod เสกของนี่เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะขี้โกงเกินไปนะครับ ผมก็ไม่เล่นนะครับนะ mod เสกของ มันจะขี้โกงเกินไปนะครับ ถ้าเราเสกของได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นนะเราจะไปเล่นมันทำไมอะ ถ้าเราเสกได้นะครับ นั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือมันไม่สนุกนะครับ ไปไปไปเดินเกมไป เร็ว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  เริ่มต้นใหม่กับวิลสัน ตัวละครสุดคลาสสิกนะครับ สังเกตนะครับ ตรงมุมขวาบนนะครับ D1 นะครับ เห็นได้ว่า ตอนกลางวันจะเยอะมากนะครับ คือผมตั้งค่านะ ตั้งค่าให้มันเยอะนะครับ มันจะได้เล่นง่ายๆนะครับนะ แต่มีตัวเกมหนึ่งนะ ตัวเกมประมาณ1กิกนะครับ มันจะเป็นตัวเกมเดียวที่สามารถเล่นได้ทั้งแบบธรรมดาและภาคเรือนะครับนะ ใครอยากเล่น เม้นนะครับ เดี๋ยวสอนลงแน่นอนนะครับ กิกหนึ่ง กิกหนึ่ง คือ ปกติคือคุณจะเล่นภาคธรรมดา คุณต้องไปโหลดภาคธรรมดาใช่ปะ แล้วก็ คุณอยากเล่นภาคเรือ คุณก็ต้องเสียเวลาไปโหลดภาคเรืออีก แต่อันนี้มันจะเป็นตัวเกมเดียวนะครับ เล่นได้ทั้งสองภาคนะ ใครอยากให้สอนลงเม้นนะครับ เม้นเลย เดี๋ยวสอนลงนะครับ แล้วก็มันจะลง mod ได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ mod เหมือนใน PC นะครับ มันเป็น mod PC นะครับ ขี่วัวได้นะครับ วัว beefalo นะครับ เป็น mod ที่ทำออกมาเลียนแบบใน PC นะครับ มันจะเล่นสนุกนะครับ มีทั้งภาคธรรมดาและภาคเรือนะครับ ใครอยากให้สอนลงเม้นเลย เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวจัดให้แจ่มๆ รับรองมันแน่นอนนะครับนะ ไป ล่องเรือกันดีกว่าเว้ยวิลสัน ล่องแพน้อย ไป เอาพายเข้าไป เฮ้ย dogfish นะครับ ปลาหมา กุ้ง lobster ดักได้นะครับ กุ้ง lobster มีกับดักแล้วก็เอาอวนติดเรือมาลากนะครับนะ ได้สองอย่าง seaweed สาหร่ายทะเลนะครับ ปรับให้มันเยอะขึ้นนะครับ ล่องเรือน้อย เดี๋ยวหาอีกสักเกาะหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จบ part กันนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบมาหนักๆนะครับ เดี๋ยวอัดนอกรอบให้หนักๆเลย ก็ part ที่ต่อจาก part นี้ไปนะครับ เป็น part 3นะครับนะ บอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับ เล่นดีไหมวะ นอกรอบ เดี๋ยวคนดูตามไม่ทันอีก นอกรอบนี่ขอไปสำรวจแค่ map ก็พอนะครับนะ เดี๋ยวคนดูจะตามไม่ทันนะครับ แบบ part ใหม่มาปุ๊บปั๊บมีของมีอะไรแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวคนดูจะงงนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มันเกาะนี่นา นายจะพายไปไหนเราวิลสัน ไป ผมอยากเจอเกาะกะโหลกมากเลยอะ มันจะมีตัวละคร บูทเล็กนะครับ เป็นตัวละครโจรสลัดนะครับ ที่ขาเขาเป็นไม้นะครับ เขาจะอยู่นะครับ ตรงเกาะกะโหลกถ้าจำไม่ผิดนะ โดนขังอยู่ในกรงนะครับ ต้องใช้กุญแจ3ดอกในการไขนะครับ ดอกแรกได้จากการฆ่าสัตว์ในตำนานนะครับ ก็คือทานาเคิลนะครับ เป็นปลาหมึกยักษ์นะครับ ดอกที่2ได้จากการแลกจากปลาหมึกโจรสลัดมั้ง ได้จากการแลกของนะครับ คล้ายๆกับหมูในภาคธรรมดานั่นแหละครับ จะมีโอกาส drop กุญแจนะครับ ส่วนดอกที่3นี่จำไม่ได้นะครับว่าเอามาจากไหนนะครับ แต่มันใช้กุญแจ3ดอกนะครับ เพื่อปลดล็อกตัวละครบูทเล็กนะครับ นะ ขาเขาจะเป็นไม้นะ เฮ้ย โอ้ต้นมะพร้าว นึกว่าตัวอะไร เช้าสักทีสิ โอเค ได้เวลาเริ่มกระบวนการขุดทองนะครับ จะมีเสียงรบกวนเข้ามานิดนึงนะครับ ก็ขอไว้ด้วย ทิ้งไว้ครบเพลิง เกมเซฟละ หินกับฟินนี่เก็บไปเยอะๆนะครับ มันได้ใช้นะครับ เฮ้ย สวย บัวน้ำ โอเค ดีแล้วที่เจอนะครับ อุ้ย น่าจะหลายตัวนะ ดูจากก้อนอึแล้วนะครับ น่าจะหลายตัว อ่าฮะ นี่ไง ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ที่เกิดใหม่นะครับ ฮ่าฮ่า เยี่ยมไปเลย สวยสวย นะ เราจะไม่ตายอีก แน่นอนนะครับ เพราะว่าเล่นบู๊แกงก็กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะครับ ถ้าเล่นบู๊แกงป่านนี้นี่อาหารหมดตัวแล้วนะครับ คือวิลสันมันเป็นตัวละครเบสิกนะครับ ค่าความหิวมันก็เลยไม่ได้ลดเร็วนะครับ ถ้าเป็นบู๊แกงก็จะลดเร็วกว่าปกตินะครับ ประมาณนาทีเดียวมั้ง ลดไป10นะ ของบู๊แกง นี่วิลสันนี่ลดช้ามากเลย ชอบมาก ตัวละครนี้ อันนี้จะเป็นทุ่งหญ้านะครับ ไบโอมทุ่งหญ้า เดี๋ยวจะมาสร้างบ้านแถวๆนี้แหละ โอ้โห ลังลิง What the fuck ไม่ชอบเลยจริงๆ ลิงมันขโมยของนะครับนะ ของวางไว้พื้นนี่หายเลยนะ เดี๋ยวหาว่าผมไม่บอก แต่มันก็มีข้อดีของเขาอยู่นะลิง เนี่ย <laughs> ไอ้เจ้าลิงเฮ้ย โอ้โห เหรียญทอง ไอ้เวน งูฉกมันดิ แสบจริงๆเลย คือวิ่งตามมาเพื่อจะขโมยของเนี่ยนะ ฮะ แค่นี้นะ ไปไกลๆ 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 ออกห่างๆ เฮ้ย เวรกรรม เวรของกรรม ฮันแน่ อะไรแป๊บๆ เฮ้ย ขวดมีแผนที่ หมวก สวย ผมว่าเราต้องฆ่ามันนะลิงเนี่ยนะ ใจก็ไม่อยากจะทำหรอก เฮ้ย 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 อ้าว ติดบั๊ก ผมกลัว มันขโมยของอ่ะ มันขโมยแน่ๆอยู่แล้วแหละนะครับ ถ้าเราไม่รีบเก็บนะ นั่น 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 ดู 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 ดูความดื้อของมัน อุ้ย เฮ้ย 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 ไอ้ลิงกัง เลือดไม่ลดนะครับ เมื่อกี้แต่มันจะลดค่าสติแทนนะครับ เวรกรรมแล้ว โดนลิงปลาอึใส่นะครับ ชิบหาย เฮ้ย ฉันขอแนะนำให้แกอยู่ห่างๆฉันไว้ดีกว่านะ เจ้าลิงโง่ เจ้าวานอน แคมป์นี้เดี๋ยว แคมป์นี้ ตั้งตรงนี้นะครับ แคมป์ ขาดไม้โอเค เฮ้ย ขโมยหญ้า เฮ้ย ช่างมันเถอะครับ ปล่อยเขาขโมยไป เดี๋ยวต้องเลาะต้นไม้ทิ้งสักนิดนึง แล้วก็ปลูกคืนด้วยนะครับ มีงูเปล่าวะเนี่ย โอ้โห แจ็คพอต แจ็คพอต วิ่งไปไกลนะครับ เราอยู่ห่างมาแล้ว เดี๋ยวมันก็เลิกตามเอง ถ้ากระแสตอบรับดีนะครับ ผมถึงจะลงบ่อยนะครับนะ ถ้าคนดูเยอะก็ผมก็จะลงให้ทีๆเลยนะครับ ลิง นี่ไง ขโมยของแบบเร็วนะครับ เราต้องตัดห่างๆเขาสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูงูก่อน มีเปล่าต้นนี้ เรียบร้อย โดนขโมยนะครับ เฮ้ย สู้กันแล้ว ระหว่างฝูงงูกับฝูงลิงนะ ดูดิ โอ้โห แถวนี้งูเยอะ เห็นป่ะเมื่อกี้ โอ้โห ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ผิดที่แล้วคนดู ชิบหายละ ไม่เป็นไร เราจะปักหลักสู้นะครับ มีอะไรครับได้บ้างเนี่ย อาวุธ ขาดเชือก ไม่ใช่ปัญหา ต้นไม้นี่ปลูกไบโอมนี้เกิดไหมเนี่ย เดี๋ยวลองปลูกดูนะครับ เดี๋ยวลองแพนดู มันอ่านว่าแพลนนะครับ น่าจะแปลว่าปลูกแหละนะครับ โอ้ย งูงู ขอสู้หน่อยละกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิด กดผิด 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 ไอเวน กินเข้าไป อาหารเราเยอะนะครับ ประทังชีวิตไว้ โอเค พอนะครับ แค่นี้ เราต้องมีอาวุธติดตัว เดี๋ยว part หน้าขอไปสำรวจ map ก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าตรงไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับ ขอล่องเรือสำรวจ map หาอาหารก่อนนะครับ มีอะไรอีกมากมายเลยนะครับ ที่เรา ไม่ได้ทำแล้วก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์เพียงพอนะครับ นี่นะครับ คราฟอาวุธ เดี๋ยวผมดูชุดเกราะก่อน อันนี้เป็นเกราะเปลือกหอยนะครับ อ๋อ ก็ดีนะ ดีดีดี ถือว่าดีใช้ได้เลย เกราะเปลือกหอย เดี๋ยวเราต้องไป หาเปลือกหอยมาทำ แล้วก็หาซีวีดด้วยนะครับ ซีวีดก็คือสาหร่ายทะเลนั่นแหละนะครับ มันใช้ทำเกราะ เราต้องมีอาวุธแล้วก็ของป้องกันตัวสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะอยู่รอดนั่นแหละ เรือเราอยู่ ข้างบนนะ เดี๋ยวขอไปหาเรือ แล้วก็ล่องแผนที่ หานะครับว่า จุดไหนอยู่ตรงไหนนะครับ มีอะไรอยู่ในแมปบ้างนะครับ แหล่งหาอาหารเรานะครับ มีเกาะอะไรบ้างนะครับ นั่นแหละ เรือก็ยังทำอันดีๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ก็จะทำ เรือนี้นะครับ โลโบทนะครับ มันต้องใช้ Science Machine to build the prototype Science Machine เดี๋ยวผมไปดูเรือใหม่ก่อน ไม่แน่อาจจะได้คราฟเรือใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา ตะเวนขุดต้นเบอร์รี่นะ เพื่อจะเอามาปลูกใกล้ๆบ้านเรานะครับ เดี๋ยวผมไปดูเครื่อง machine ก่อน อ่ะฮะ โอ้ เถาวัลย์ต้องใช้ มาเชเต้ ไปฟันนะครับ เถาวัลย์เขาอยู่ในป่านะครับ เราจะได้มีเรือดีๆใช้นะครับ นี่เถาวัลย์แต่มีโอกาสเจองูนะ ไปโอเค part นี้ก็จบไปแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยว เราจะ ทำเรือ อันใหญ่นะครับแล้วก็ ล่องเรือกันนะครับ เดี๋ยวจะทำใบเรือด้วย นี่ เดี๋ยวติดใบเรือให้เรือด้วยนะครับ นะบอกเลยว่า ล่องแก่งแน่นอน ล่องแก่งแน่นอนล่องแก่งแน่นอน คือข้อดีของเรือที่มันมีใบก็คือ ลมมันจะพัดนะครับแล้วเรือเขาจะแล่นไปเองนะครับ นั่นคือข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือเราต้องเข้าป่ามาตัดนี่แหละครับนะ งูมันเยอะนะครับ เดี๋ยวขอตัดให้พอก่อนแล้วจะจบคลิปนะครับ พอทำละ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวตัดอีก ขาดอีก2อันนะครับ โอเคอันสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยว จะไปล่องเรือนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้านี่อาจจะ แมปอาจจะกว้างกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปล่องหานะครับว่าตรงไหนมันมีเกาะบ้างนะครับจะไปล่องหาให้หมดเลยนะครับวันนี้คือล่องทั้งวันเลยนะครับ ยันเย็นยันเช้านู่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็เป็น จะทำเป็นบ้านของเรานะครับ ส่วนตรงนี้เพราะว่า มันใกล้กับที่เกิดใหม่ที่เราเจอนะครับ นั่นแหละนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูก็แล้วกันนะครับนะ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมนะฝาก กดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ใครที่มาดูใหม่นะครับ ก็นั่นแหละครับพูดถึงเรื่อง มอดแล้วก็ตัวเกม2ตัวเกมที่มันรวมอยู่ในตัวเกมเดียวถ้าอยากให้ผม สอนลงก็เม้นมาด้านล่างคลิปเม้นเข้ามาได้นะครับ จะได้รู้ว่ามีคนแบบติดตามดูอยู่นะครับนะ ไปละนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ